สวัสดีทุกคนที่เกิดวันจันทร์แม่หมอมาบอกดวง สัปดาห์ที่2ของเดือนกรกฎาคม 2564 คนเกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The High Priestess ราชินีพระจันทร์ ผู้หญิงสวยค่ะ ความหมายไพ่แบบทั่วไป เป็นตัวแทนของ ผู้หญิง หรือความสวยงาม ความเป็นผู้หญิง ที่มีอารมณ์ซับซ้อน เข้าใจยาก หงุดหงิดง่าย เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย มีดีอย่างเดียวตรงที่เป็นคนสวย ฟังคำทำนายนะคะ เรื่องสุขภาพคนเกิดวันจันทร์ ร่างกายยังคงแข็งแรงดีค่ะ แต่จะอารมณ์แปรปรวน มีความอ่อนไหวมากค่ะ จนบางทีก็ฟุ้งซ่าน ในช่วง 7 วันนี้ขอให้ตั้งสตินะคะ ควบคุมตัวเองให้ได้ จะไม่มีปัญหากับคนรอบข้าง และไม่ควรเกี่ยวข้องกับของมึนเมา สิ่งเสพติด เพราะจะทำให้เราควบคุมตัวเองได้ยากค่ะขอให้ระวังใน 7 วันนี้นะคะ การงานคนวันจันทร์ คุณจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับ งานที่ ขออภัยค่ะ จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยงามช่วงนี้จะโดดเด่น และของใช้เกี่ยวกับผู้หญิง เฉพาะผู้หญิง และงานด้านศิลปะนักออกแบบ รวมไปถึงงานหมอดู ก็จะดีมากค่ะในช่วงนี้ ในคนทำงานประจำ งานจะมั่นคงดีนะคะ แต่ว่าคุณจะเบื่อหน่าย อาจจะปลีกตัวทำงานลำพัง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร เพราะอารมณ์หรือเพราะต้องระวังตัว เกี่ยวกับโรคระบาดก็เป็นได้ค่ะ ทำให้คุณหงุดหงิด การเงินคนวันจันทร์ใน 7 วันนี้ การเงินคุณดีมากค่ะ มีเงินเข้ามาแบบฟลุก ได้มาแบบไม่คาดคิด เป็นเงินได้โดยเสน่หา มีผู้อุปการะ ได้โชคผ่านคนอื่น คุณอาจเป็นตัวกลาง ตัวประสานงาน ก็เลยทำให้ได้เงินได้โชคมานะคะ มีเงินใช้จ่ายแบบสะดวกตลอดสัปดาห์ค่ะ สำหรับคนเกิดวันจันทร์ มาความรักค่ะ ใน7วันนี้คนโสดคนม่าย ระวังจะถูกหลอกเรื่องความรัก มีโอกาสสูง จะหลงรักคนที่มีเจ้าของ ทั้งหญิงและชาย ที่เกิดวันจันทร์นะคะ คุณจะรักคนที่มีพันธะ บางทีก็ รู้ก็รัก บางคนก็โดนหลอกนะคะ ส่วนคนมีคู่ครองเรือน จะมีปัญหาด้านอารมณ์กับคู่ครอง ขอให้ห่างกันไว้ค่ะ ถ้ารู้สึกอารมณ์ไม่ดีในช่วง7วันนี้ เขาจะได้ไม่เบื่อคุณนะคะ เพราะคุณจะหงุดหงิดง่าย แม่หมอจะมาบอกดวงอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้ายังติดตามดูแม่หมออยู่ค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วมาพบกันใหม่